ใครยังไม่ได้รับใครยังไม่ได้รับพวงมาลัยจากท่านนายก
เพราะมันดูเหมือน
อา
พวงมาลัยไปไหนหมดแล้ว
พวงมา
เอาเอาให้นายกหรือว่านายกให้เรา
รับพวงมาลัยจากท่านนายกเนี่ยนายกแจกพวงมาลัยแล้วเมื่อกี้พวงมาลัยไปไหนหมดแล้ว
แล้วตัว
ถ่าย
ตลาดมันไปดูตลาด
เนี่ย
ครับ
พวงมาลัย
ครับ
ทั้งทั้งที่ของกินเยอะอร่อยมากทุก
อ่ะเดี๋ยว
ครับ
อย่างแต่แบบมันมืดอ่ะ
ทำพิธีไปรับเดี๋ยวให้ ยัง
เออ
มีคนยังไม่ได้รับพวงมาลัยเอาเอาพวงมาลัยนี้ให้คุณ
เออ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวๆ
อันนี้อันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวได้ถ่ายภาพกัน
ทีมงาน อ๋อได้ครับไม่
กำลังสัมภาษณ์อยู่
ครับ
อาอาหารมาอาหารัมา
ขอบคุณคร บ อา ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนครับ
หันมาหันมา
นี่ นี่กล้องนี้ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับ
อ่ะน้องเบลมา
ถ้ามันมันดูสว่าง
มา
เอาพวงนี้ก่อนทำพิธีเอา
อ่ะมันจะดูแบบว่าสว่างไสวมันจะดูสดใส
อีกคนอีกคน
ตรงนี้ก็ ตอนนี้ผมพยายามพยายามจะให้ดึงให้คนมาเที่ยวใน
แล้วก็ทำให้ไฟ
เอาพวงมาลัยให้นายกมาแล้ว
ตัวเมือง ให้มันกลับมาแบบว่าตื่นได้สักที เพราะว่าทุกวันเนี่ย เนื่องจากเขาไปจดเป็นเมืองวัฒนธรรม
เอาไปเลยเดี๋ยวไปไหว้พระ
ตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ย
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป
เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งพอมันจำหน่ายสุราไม่ได้ คนก็ออกไปเที่ยวข้างนอก อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าร้านอาหารอะไรที่เป็นศูนย์อาหารข้างในเนี่ย
ใช่ใช่
กลายเป็นไม่ได้รับ คือรถก็ติด
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็คุยกับเทศบาลว่าเดี๋ยวขอที่จะมาทำนโยบายตรงนี้
ใช่
กับตลาดโต้รุ่งนี้ก็คือมันมันมืด
ใช่
ๆ มัน
ใช่มันมืดจริงๆ
อาใช่โต้รุ่งไม่มี
ครับ
ทั้งๆที่มันก็เป็นโรงนะแต่
เลย
อืม
ว่าไฟมันน้อยอ่ะไฟมันไม่ค่อยสว่าง
ครับ ได้ครับ
อา
อ่าฮะ
อันนี้ก็
อย่างที่
ถ้ามันสว่าง
เวลานักท่องเที่ยวมา แทนที่จะมีแบบว่านั่งคล้าย ๆ แบบขันโตก ใช่ไหมที่เชียงใหม่
ครับ
มีการแสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านให้นักท่องเที่ยวดู มีของฝากของที่ระลึก เช่น ผ้ายกดอกของลำพูนเนี่ยถือว่าดังมาก
ครับ ครับ
ราคาแพงกว่าของสุโขทัยนะ ถ้าผู้หญิงอะจะรู้ผ้ายกดอกลำพูนแพงมาก
อ๋อ ครับ
แล้วก็ทำยากมาก ตรงเนี้ยเดินหาไม่มีเลย ผ้าพื้นเมืองไม่มี
อืม
ที่กินอาหารตอนกลางคืนไม่มี
จริง ๆเมื่อก่อน พาไปที่ตรงเนี้ยครับ
ค่ะ
ตลาดตรงเนี้ยครับ ผ้ายกดอกก็จะมีขายตรงข้าง
ค่ะ อ๋อค่ะ ๆ ๆ ผ้ายกดอกของลำพูนดังมาก
ไหว้พระกันก่อนนะครับ
ค่ะ
เชิญทุกท่านตามอัธยาศัยก่อนเลยครับ
มาได้เรื่อย ๆ ค่ะค่ะ
คร
ขอบพัระคุณค่ะ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ